สวัสดีครับ ในช่วงหลังๆนะครับ ในเพจของผมเนี่ยจะมีคนหลังไมค์เข้ามาตลอดเลยว่า ถ้าอยากจะเริ่มเข้ามาในวงการของ Custom Keyboard เนี่ยควรจะต้องเริ่มจากตัวไหนดี รวมไปถึงในระยะเริ่มต้นเนี่ย ก็ไม่อยากที่จะเสียเงินไปกับตัวคีย์บอร์ดที่ราคาแพงมากจนเกินไปครับคำถามประเภทนี้เนี่ยจึงเข้ามาบ่อยๆครับในเพจของผม ในวันนี้นะครับผมก็เลยทำคลิปรวบรวมคีย์บอร์ดที่ผมมองว่าเป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นในวงการคีย์บอร์ดนะครับ และราคาเนี่ยก็ไม่แพงมากจนเกินไปด้วย อยู่ใน rate ราคาประมาณไม่เกิน สามพัน บาทครับ จะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปดูได้เลย โดยเริ่มจากหมวดหมู่แรกนะครับ นั่นก็คือคีย์บอร์ดที่อยู่ใน Layout หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผมเลือกมาให้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เริ่มจากตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ RK61 นั่นเอง หรือว่า Royal Kludge RK61 คีย์บอร์ดขวัญใจมหาชนเลยครับ เป็นคีย์บอร์ดตัวแรกๆที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงมองมันไว้แล้วก็ซื้อมันมาเป็นคีย์บอร์ดเริ่มต้นในการเอามา mod หรือเอามาทำการ custom นั่นเองครับ คีย์บอร์ด RK61 นะครับ นอกจากราคาที่เป็นมิตรราคาถูกแล้วเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็ยังมาในดีไซน์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดกระทัดรัด และฟังก์ชันอย่างครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของการ Hot Swap ที่สามารถเปลี่ยนสวิตช์เองได้ รวมไปถึงฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาพร้อมกับการเชื่อมต่อไร้สายด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ การเชื่อมต่อผ่าน wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเอง ตัวที่สองมีชื่อว่า GAMAKay K61 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่เป็นคีย์บอร์ดตัวนึงที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากครับ ฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมไฟ อาร์ จี บี ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยังเป็น Hot Swap อีกด้วย สามารถที่จะถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้นะครับ และจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยที่แตกต่างจากตัว RK61 นั่นก็คือตัวเคสของมันครับ ที่เป็นเคสลักษณะสีขุ่นหรือว่าสีใสนั่นเอง ทำให้เวลาเปิดไฟ อาร์ จี บี เนี่ยไฟจะเรืองออกมาแล้วก็กระจายออกมาได้อย่างสว่างมากเลยครับ สำหรับคนที่ชอบไฟ อาร์ จี บี แบบเต็มๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ GK61x นั่นเอง ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยมองเผินๆแล้วก็จะคล้ายๆกับ RK61 นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีจุดแตกต่างนั่นก็คือ ในตอนที่เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมาแค่แบบเป็น barebone หรือว่ามาแค่เคส แล้วก็พวก stabilizer เท่านั้นครับ สวิตช์เนี่ยกับ Keycap จะไม่ได้ให้มาด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยถ้าซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็ต้องไปซื้อสวิตช์แล้วก็ Keycap แยกเพิ่มอีกต่างหากนั่นเอง ส่วนเรื่องวัสดุแล้วก็สเปคอื่นๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว RK61 ครับ แล้วก็มีจุดแตกต่างจุดหนึ่งนั่นก็คือตัว GK61x เนี่ยจะไม่มีการเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธหรือว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้มาด้วยนะครับ มีแต่แบบเสียบสายอย่างเดียว ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Layout ประเภท หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน เรามาเริ่มกับตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ WOMIER K หกสิบหก นั่นเอง โดยรวมดูจากสเปคแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะคล้ายกับตัว GAMAKay K หกสิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยครับ แค่ตัดบางปุ่มออกไปเท่านั้นเอง ตัวสเปคโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าคล้ายกันมากเลยครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นกว่าตัว GAMAKAY K61 อยู่อย่างหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมสังเกตได้นั่นก็คือคีย์บอร์ดตัว WOMIER K66 เนี่ยจะมาพร้อมกับการวางสวิตช์แบบ South Facing ครับ ซึ่ง South Facing เนี่ยดียังไงก็จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดให้อธิบายสั้นๆเนี่ยก็คือ ตัวการวางสวิตช์แบบ South Facing เนี่ยเมื่อเราใช้ Keycap ประเภท Cherry Profile เนี่ยจะทำให้เสียงของมันเนี่ยออกมาดียิ่งขึ้นครับ ไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าไม่มีเสียงที่ไม่พึงประสงค์ออกมานั่นเอง ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ RK68 นั่นเอง ตัว RK68 เนี่ยสเปคโดยรวมเนี่ยก็แทบไม่ต่างกับตัว RK61 เลยครับ แค่มีปุ่มเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยยังสามารถทำได้ครบเหมือนกับตัว RK61 เลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของ RK68 เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างกับตัว RK61 ที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือ ตรงบริเวณจุดเสียบสายของ RK68 เนี่ยจะมีที่เสียบสำหรับ ยู เอส บี มาให้ สอง ช่องด้วยครับ ซึ่งตัว RK61 เนี่ยจะไม่มี ตัว RK68 เนี่ยเราสามารถที่จะเอา ยู เอส บี หรือว่าเมาส์เนี่ยเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัว RK68 ได้เลยครับ ต่อมาก็เป็น Layout ที่มีความนิยมอีก Layout นึงเลยนะครับ นั่นก็คือ Layout เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน เริ่มจากตัวแรกกันเลยครับกับ akko สามศูนย์แปดสี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคยทำรีวิวไปแล้วในช่องนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ สามารถเข้าไปดูรีวิวเต็มๆตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดเอาคร่าวๆเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ให้ตัว body มาแข็งแรงนะครับ มาพร้อมกับ keycap สีสันสวยงามเลยครับ รวมไปถึงสวิตช์ของ akko เนี่ยก็มีคุณภาพอยู่แล้วด้วย ตัวคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ ใครอยากดูเต็มๆเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ไปดูคลิปรีวิวได้นะครับผม อันดับต่อมานะครับนั่นก็คือคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า FEKER IK75 นั่นเอง เอาใจสำหรับคนที่ต้องการคีย์บอร์ดที่มี knob หรือว่ามีปุ่มหมุนนั่นเอง คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้ระบบการเมาส์แบบ gasket mount ข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับนั่นก็คือมีตัว knob หรือว่าตัวปุ่มหมุนเนี่ยให้เราสามารถที่จะปรับหมุนเพิ่มลดเสียงได้นั่นเอง รวมไปถึงตัวเคสของคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นเคสพลาสติกที่มีความใสระดับหนึ่งครับทำให้แสงที่เป็นแสง อาร์ จี บี ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถที่จะส่องสว่างผ่านตัวเคสออกมาได้อย่างง่ายเลยครับ รวมไปถึงตัว FEKER ไอ เอฟ เจ็ดสิบห้า นะครับยังมีจุดเด่นอีกก็คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาพร้อมการเชื่อมต่อไร้สายถึง สาม รูปแบบนะครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือว่า Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็การเชื่อมต่อผ่านสายครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ NexTime เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ตัว NexTime เจ็ดสิบห้า เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะคล้ายกับตัว FEKER IK75 ครับ ก็คือเป็นคีย์บอร์ดขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมปุ่มหมุนนั่นเอง แตกต่างกันตรงที่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยไม่มีการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ต้องเสียบสายอย่างเดียว รวมไปถึงตัวเคสหรือว่าตัว body ของคีย์บอร์ดเนี่ย ก็จะไม่ใช่แบบใสๆครับ จะเป็น body ที่เป็นสีดำหรือสีขาวแบบทึบไปเลยครับ ไม่แสงเนี่ยไม่ได้เรืองผ่านเคสออกมาสักเท่าไหร่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคีย์บอร์ดที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับ อาจจะมีรุ่นอื่นที่ผมไม่ได้เอามาอยู่ใน list นี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เผื่อผมจะมารีวิวในอนาคตนะครับ หรือว่าใครมียี่ห้ออื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้เนี่ย ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ